หมอดูทักชีวิตคู่ของเวียร์ วิกกี้จะเป็นแบบนี้ ออกมาประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ยอมรับว่าเตรียมควงแฟนสาวนอกวงการวิกกี้แต่งงานในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ พร้อมทั้งเอ่ยปากชมว่ารักครั้งนี้ดีที่สุดแล้ว คุยกันรู้เรื่องวิกกี้เป็นคนที่เพอร์เฟกต์ส่วนประเด็นเรื่องลูกนั้นเจ้าตัวบอกว่าพร้อมเป็นสามีเป็นพ่อพร้อมเป็นทุกอย่างแล้ว โดยล่าสุดหมอดูชื่อดังได้ทำนายดวงชะตาของหนุ่มเวียร์และแฟนสาวว่ามีเกณฑ์แต่งงานสูงมาก คู่นี้แต่งเมื่อไหร่พร้อมมีลูกทันที ลูกคนแรกของคุณเวียร์จะมีแนวโน้มเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกหก ถึงเมษายน สองห้าหกเจ็ด หรือก่อนหน้านั้น เอาเป็นว่าเราต้องมารอลุ้นกันต่อว่าเรื่องมีลูกนั้นจะเป็นจริงตามคำทำนายหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ